คา พระราหู อริยา ทัพพระเทวนาง คะพุทธปัตโท ธรรมวคา พระราหูเจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลัก
จะพุทธ
สวัสดีค่ะ EP ที่ 60 เท่าไหร่หรอวะ 65 หรือ 66เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ลืมแล้วเหรอ
<laughs> นั่นแหละ EP อะไรก็ไม่รู้ละทำงาน เยอะจนลืม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
แยกเกษตรนวมินทร์ค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่ตรงราหูเทวาลัยเนาะเป็นแบบเวิ้งตรงแยกพอดีเป๊ะเลย
ตรงข้ามตลาดหัวมุม
ตรงข้ามตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์ก็ วันนี้พามาหาเลขที่นี่ค่ะ เขาบอกว่าวันนี้มีงานพอดีเลย เขาจะ
จะมีเขาเรียกพิธีทุกวันพุธ
พิธีนำสวดทุกวันพุธถ้าเกิดใครอยากไปใครอยากมาแบบมีคนนำสวดก็ให้มาวันพุธแต่วันอื่นก็เปิดตามปกติ
เปิด24 ชั่วโมง
แล้วก็มีเครื่องบูชาของดำพระราหูนะคะรอบๆเทวาลัยก็จะมี พระ
เทพสี่หูห้าตา
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศน้อยไอ้ไข่
แล้ว พญานาค
ใช
นะคะก็มาไหว้กันได้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าปังคุงกับแอมวันนี้เราจะไหว้แล้วเราจะได้เลขอะไรเด็ดๆหรือเปล่าไปดูไปชมกันค่ะรวย
่
รวยรวยรวย
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บัดนี้อนุรักขันโต อาโรคะเยนะ สุข ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกธูป1ก้านนะครับในจำนวน8ก้าน8ดอกนั้นนะครับไปปักเครื่องสังเวยชุดเดียวนะครับก็ให้ปักทุกคนนะครับคนละ1ก้าน1ดอกนะครับ แล้วนำเทียนนะครับ ไปปักลงในเชิงเทียนนะ ในผ่านภาชนะรองรับ เหลือธูปอีก7ก้านให้ท่านถือไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะทำการขอพรเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ปักลงในน้ำเลยครับพี่ ในการขอพรนะครับ ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับเวลาเราได้ความตั้งจิตตั้งใจนะท่านไม่ต้องกังวลเรื่อง อ่านทันไม่ทันนะครับก็จะทำให้ สู่ภาษาไทยในการขอพร ว่าข้าแต่องค์พ่อพระราหูทรงทรัพย์ ข้าพระเจ้า อาจารย์จะหยุดให้หนึ่งอึดใจหมดนะครับก่อนจะทำการปักธูปอีก7ก้านลงในกระถางธูปนะครับท่านก็สามารถบอกกับองค์พ่อได้เช่นเดียวกันนะครับ
เขาว่ากันว่านะคะ การไหว้พระราหูนั้นจะต้องมีเลข 8 เป็นสัญลักษณ์ และก็มีกำลังเท่ากับ 12 ของการไหว้ ดังนั้นเลข 8 กับเลข 12 นี้ก็ต้องมาแน่นอนเลยปังคุงว่า หลายๆคนมักถามปังคุงนะคะว่าการมาไหว้พระราหูนั้นขออะไร อันดับแรกเลยนะคะ ขอโชคลาภนะคะ และตามมาด้วยความสำเร็จนะคะ ดังนั้นไม่แปลกใจค่ะ ใครทำการค้าทำธุรกิจนะคะ มักจะมาไหว้พระราหู หรือแก้เคล็ดเสริมดวงให้ร่ำรวยมั่งมีนะคะก็ต้องมาไหว้พระราหู
ท่านที่มีเครื่องสังเวยนะครับ เอามาตะเกียมในประรำพิธีเลยนะครับ แต่ยังให้เอาดอกไม้ธูปเทียนออกก่อนนะครับ
อย่างเช่นปังคุงนี่ไงค่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำการ
ในค่ำของคืนวันนี้ ลำดับต่อแต่นี้ไปขอทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไปตั้งนะโมสามจบไปพร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมุทธาต่อไปให้ทุกคนชีวันโตนะ สุขังละเพ พุทธคาถา ทิฏฐิโตงี โนเจ มุจเจยาจันทิมันตี
ท้ายนะครับ
ลำดับ
นี้แล้วกัน
จะได้ทำอะไรกล้วยๆ
เออ เรียกปักอันนี้กล้วยๆนะคะ
อยู่ไหมดอกไม้วางในพานเลยนะครับ
อ่า
จะมี
ดอกไม้ว่างในพานเออ
นะครับแล้วก็
อ่ะ
ถือตั้งนั่งแป๊บนะครับ
ดูทุลักทุเลนะเห็ดๆนะ อ่า จะได้ไม่เป็นเห็ด โอเค
ขอพรนะครับองค์พ่อพระราหูทรงทรัพย์
นี่นะคะ แล้วก็ปักธูป
ณราหูเทวาลัยแห่งนี้นะครับ ท่านใดยังไม่กลับก็สามารถไหว้ พระพิฆเนศน้อยส่งนาคราช พระอินทร์จำแรงสี่หูห้าตานะครับเทพสี่หูห้าตา
เดี๋ยวเราตั้งอันนี้
หรือเทพกุมาร
คราวนี้ก็กรรมวิธีในแบบฉบับปังคุงนะคะวันนี้เราจับ ไม้จิ้ม
เออแต่เข้านะเข้าอยู่นะ
เห็นอย่างเงี้ยอ่ะเข้านะเราจริงๆเรามีหินด้วยแต่เราคุยกันว่า เอาแค่นี้พอเลขได้ไม่เยอะเอาแค่2เบอร์พอ อ่ะแอมเขย่าเดี๋ยวพี่จับเอง สาธุเฮงเฮงปังปังรวยๆค่ะโดยทั่วกัน ร่ำร่ำรวยๆ สาธุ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 เด้อ
เปิดไม่ออก
นี่สิ หลับตาเลขแรกนะคะ อ่ะเลข9 9กับ6เลขเดียวกันเนาะนะคะบอกตลอด มีไหมมีตรงไหม ไม่มี เอ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีอีกเลขหนึ่งค่ะ อ่ะ ขึ้นมา อ่ะ
อ่ะ
3
อ่ะตรงอยู่นะ
อ่ะตรงนะคะมีตรงกับทูบอยู่ ก็3กับ8เลขเดียวกันเนาะ ตรงทั้ง2ตัวเลยก็ขอให้คนโชคดีค่ะเลขแค่นี้พอ ก็ซื้อ36 39 86 89 82เนาะแค่นี้เอง88นะเผื่อเบิ้ล
82 แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
เพราะว่ามี38ไงก็3388เผื่อใครจะชอบเลขเบิ้ลขอให้ถูกทีค่ะสาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
โอเคค่ะเราก็หาเลขเพิ่มให้กับเพื่อนๆอีกแล้วอยู่ตรงบริเวณพี่ไข่นะคะ
ไอ้ไข่
ก็ท่องไปเลยค่ะอีติอีติอุลมาไข่เจดีจะมหาเถโรลาภาราภาพวตูเมขอให้รัก
ภวันตุเม ขอได้ไหว้รับ
ให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงเฮงมีเงินมีทองดูค่ะเอาแค่อันเดียวพอ
เสี่ยง
เสียงเลขเดียวพอร่ำร่ำรวยๆ
ได้แล้ว
หล่นมาแบบไม่รู้ตัวอ้าว อะไรอ่ะ10หรอ
ใช่
โอ้ ก็สวยอยู่10ก็เลขตังอยู่เด้อ อ่ะ
หรอ
ก็เลือกเลขที่ชอบนะคะเดี๋ยวหลายคนบอกว่าเอาอีกแล้วเลขเยอะอีกแล้ว
เล็บเยอะเลือกไม่ถูก
จริงๆไม่เยอะจริงๆไม่เยอะนะเลขซ้ำ จับไม้อะ2อันก็เลขซ้ำเห็นป่ะเลขซ้ำตัวเลขซ้ำกับทูบ3กับ8ก็เลขเดียวกันเห็นป่ะไม่เยอะมีแค่4ตัวเองงวดเนี้ย0 1 3 3 8เลขเดียวกันแล้วก็6กับ9เลขเดียวกันแค่นี้เองเลือกเลขที่ชอบ แค่นั้นพอปังคุงซื้อแน่นอน39 39มาแน่มาแน่ เอาละค่ะสรุป ทำงานจนลืม EP สรุป EP นี้ EP 64นะ
64นะจ๊ะ
64 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะก็กดติดตามด้วยช่วงนี้แอมมีผลงานอะไรมา ก็อยู่กันนี้แหละ ก็แอมก็มาช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่เรา
<laughs> ก็ติดตามนะคะปากไม่แดงไม่มีแรงไป Facebook YouTube Twitter แล้วก็ TikTok Instagram TikTok Instagram เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ Twitter เป็นภาษาอังกฤษ TikTok กับ Twitter จะเป็นปากไม่แดง PAKMAIDANG 53 ตัวส่วน Instagram จะเป็น54 ตัวนะคะก็เข้าไปดูไปชมกันได้
ฝากไป follow TikTok เยอะๆด้วยนะคะ
ใน TikTok เราก็จะลงแบบอะไรตลกตลกแหละ
บ้าๆบอๆไม่มีสาระ
ขำๆ ก็ขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่1ค่ะเห็นเขาบอกว่าที่นี่ให้รางวัลบ่อยมาก ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าแม่ค้าที่ตลาดอ่ะจะมาขอแบบบ่อยมากทั้งหวยลาวหวยนู่นหวยนี่อะไรเงี้ยก็คือ
แม่ค่ะที่ตลาดหัวมุม
ถูกเยอะมาก
ดูสิคะว่างวดนี้ปังคุงกับแอมจะถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปแวะซื้อลอตเตอรี่กันดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้โชว์ปากนะเขาห้ามเปิดแมส
ใช่ค่ะ
เขาห้ามถอดเลยโอเค
ปิดท้าย EP ที่ 64 นี้ที่ร้านต้มเลือดหมูนะคะร้านโจ๊กวิภาวดีซอย 64 นะคะ อยากจะบอกว่าร้านนี้ปังคุงกินมาเป็น 10 ปีนะคะมีทั้งโจ๊กทั้งเล้งนะคะ ทั้งต้มเลือดหมูนะคะทั้งข้าวไข่เจียวนะคะอร่อยเด็ดมากนำทีมความอร่อยโดยเฮียอ้วนของเรานะคะแวะไปชิมกันได้ค่ะวิภาวดีซอย 64